สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับที่สนาม Khao Yai Country Club กันนะครับ โดยสนามเนี่ยเป็นสนามภูเขาที่ที่มีความสวยงามมากด้วยวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยวันเนี้ยเรามาอยู่กันที่หลุมหนึ่งกันก่อน โดยหลุมหนึ่งก็คือเป็นพาสี่ครับ ระยะสามร้อยแปดสิบแปดหลา ก็คือทางซ้ายอ่ะที่เราต้องระมัดระวังก็คือมันมีทางซ้ายอยู่ มีซ้ายอยู่ทางซ้าย อยู่ระยะประมาณสองร้อยแปดสิบหลา ในการตีช็อตแรกเราต้องระมัดระวังกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะตีเป็นยังไงกันบ้าง
เยี่ยมเยี่ยม
จังหวะแรกครับตื่นเต้นมากครับผม เป็นจังหวะที่ตีหลุมแรกแล้ววอร์มน้อยไปหน่อย
ตีเหล็กเลยนะ
ตอนแรกจะตีเหล็กเก้าแต่ว่าเหล็กเก้าที่ตีได้ร้อยห้าสิบหลา กลัวมันจะตกทราย
อืม
ก็เลยตีให้มันทะลุไปก่อน
แล้วคิดว่ามันจะเลยไปไกลปะ
อืม ไม่ไกล เพราะว่าเรา กะระยะให้มันแบบเบากว่าปกติตีระยะที่มันเบากว่าปกติ โอเค ไปดูกัน หนังรูปไปหน่อย หนังรูปไปนิดนึงครับ เฮ้ย โบกี้ครับโบกี้ โบกี้ครับ หลุมที่สองเลยครับ หลุมนี้ระยะ สี่ร้อยแปดสิบสี่ หลาจากจากหมุดเหลือง แต่ว่าหลุมนี้มันระยะอาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ว่ามันจะยากนิดนึงเนื่องจากว่าอุปสรรคมันมีทั้งสองทางเลย ก็คือจะมีทางขวามีน้ำทางซ้ายก็ มีมีน้ำด้วยครับ หลุมนี้เราตีต้องต้องแม่นนิดนึง ในการตีวางช็อตแรกไปก่อน ช็อตแรกระยะวางประมาณจากหมุดเหลืองประมาณไม่เกินสองร้อยเก้าสิบหลา เพื่อให้ลูกยังอยู่ เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอดีเลย
ความสมบูรณ์ให้กี่คะแนน
ข้อสมมุติลูกนี้ให้ เก้าจุดห้า ครับ ตีถือว่าควบคุมระยะได้ดีมาก
โง่
เยี่ยมครับผม มาเว้ย energy มาเว้ย
เออเอาเรื่อง
ข้าวยังไม่ได้กินเลย ตรงนี้ตีตัวไม่อยู่ครับเลยออกขวาไปเยอะเลย
เก็บทรงไม่อยู่
เก็บทรง <laughs> ไปครับต่อสู้ต่อไป
เกี่ยวอะ
ไว้ ช็อตเมื่อกี้
แก้ไขไหม
บอกตัวบอกกับตัวเองไว้ว่า ตัวต้องนิ่งๆครับหน้าอย่าไว
อืม
และผลงานก็ได้ออกมาตอนนี้ถือว่าดีถูกใจแล้วล่ะ
เมื่อเมื่อกี้คือเราแก้ไขออกมาใช่ไหม
เยี่ยม ใช่ช็อตแก้ไขออกมาเพราะว่ามันติดต้นไม้ ข้างบนมีต้นไม้
อืม
อยู่ขวางทางอยู่
อ๋อ อันนี้ช็อตที่เท่าไหร่
ช็อตที่ สามตีขึ้นมาครับต่อไป
นี่คุณแม่หลุดอ่ะ
พัตเบอร์ดี้ช็อตที่สี่
โอเค โอ้ย
จนจน หลุมนี้เราได้โบไปแล้วหลุมนี้ได้เอาพาบ้าง
เออ ลมนี้ ลมนี้เป็นไงเนี่ย
หลุมนี้พาสี่ระยะสี่ร้อยสิบแปดหลาจากจากหุดเหลือง หลุมนี้มันจะมีอุปสรรคที่เราเห็นนะข้างหน้านี่เลย ก็คือทรายระยะสองร้อยหลา กับแนวต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าเราตีข้ามสองร้อยหลาไปได้หลุมนี้แต่การที่เราเล็งไว้ที่จุดนั้น เราก็จะข้ามไปได้ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามเล็งจุดนั้นเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้
ช็อตนี้ก็ เป็นช็อตสองครับ <coughs> ระยะร้อยห้าสิบหลาแต่ว่ามันจะเป็นทางลงหลุมนี้เนาะแต่ว่าตอนเนี้ย ลมมันแรงมากเลยถ้าดูจาก ทิวของต้นไม้
เช็คลมยังไงเวลาเช็คลมเช็คยังไง
เช็คลงเช็คไงเช็คงี้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออะไรอ่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้อ่า
ทำไมต้องดึงหญ้าด้วยอ่ะ
ถ้าใบไม้มันเอ้ถ้าหญ้าเนี่ยมันบินเข้าหาเราอย่างเงี้ยบินไปทางไหนคือลมไปทางนั้น
แล้วไปทางไหนเนี่ย
นี่คือลมมันคือย้อนกลับมาโอเคเดี๋ยวไปดูกันร้อยห้าสิบเป็นไง
แล้ว
อันนี้กีมันซ้ายดีกว่ามันกีมันจากความหมายคือลายอ่ะมันซ้ายไปขวา
ถ้าลายในกีมือซ้ายไปขวา
โอเคงั้นถ้าเผื่อซ้ายก็น่าจะดีกว่าครับ ช็อตนี้ ตัวไม่นิ่งครับมองลูกเร็วไปหน่อยทำให้การลงลูกไปที่บอลเนี่ยมันไม่ได้จุดที่มันต้อง impact จริงๆมันได้แค่ครึ่งลูก
มีเทคนิคไหม
เทคนิคเหรอทำใจร่มๆแล้วมองลูกไว้
กัดเสื้อไว้
ฮะ
กัดเสื้อ
เดี๋ยวฟันหัก ตรงนิดนึงนะ หลุมนี้หลุมสี่ครับหลุมสี่พาสามระยะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หลาจนถึงหน้ากรีนแต่ว่าตอนลูกเนี้ยหลุมเนี้ย ธงอยู่กลางกรีนต้องเผื่อสักระยะสองร้อย ต้องตีเผื่อนิดนึงเพราะว่า ด้านหน้ามันมีอุปสรรคเยอะมันมีทรายทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแต่ถ้าเราตีเลยไปอ่ะ อุปสรรคมันจะไม่ไม่มีปัญหากันหมดละ
อืมแล้วไม่ถึงใช้อันนี้
อันนี้คือตีใช้ ใช้ตัวนี้ ตัว X ก็คือว่ามัน เผื่อระยะได้ประมาณสองร้อยหลาเลยที่เราตีแบบสบายๆ
ปิดยี่ห้อด้วยไม่ได้สปอนเซอร์
ไปครับ ไปดูกัน โอเค ช็อตนี้เราออกตีออกขวาไปนิดแต่ก็ตกทรายไปครับแต่ระยะตามเป้าหมายคือให้มันเกินทรายไปก่อนซึ่งมันเกินทรายหน้าไปแล้ว
challenge เนี่ยอยากระเบิดทราย
แต่มันไปตกทรายหลัง
เราอยากระเบิดทรายไง
หืม
เราอยากระเบิดทราย
ไปดูก่อนว่าจะระเบิดทรายหรือว่า <laughs> ทรายจะระเบิดเรา
ทรายจะระเบิด
ทำคอนเทนต์ไง
เออ
โอ้นะ นะครับ เขาไม่เรียกว่าระเบิดทราย
เขาเรียกว่า
ระเบิดดิน ดินจะระเบิดเราอยู่นะ เครียดเลยครับ หลุมที่ห้าแล้วครับ แต่ว่าหลุมเนี่ย มันจะเป็นหลุมที่ที่ที่ยากเนื่องจากว่าแฮนดิแคปหนึ่งก็คือมันมีความมีอุปสรรคเยอะและความท้าทายเยอะอย่างเช่น ถ้าเรามองเห็นก็คือจะเห็นทรายตลอดทั้งแนวเลย และเป็นพาห้าด้วยระยะก็ค่อนข้างไกลขึ้นเขาอีก เนาะ โดยที่อุปสรรคแรกที่เราจะเจอถ้าคนตีสักสองร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อยก็คือต้นไม้ทางซ้ายมือเนี่ย เวลาเล็งก็เราก็เล็งขวาของต้นไม้หน่อยนึงเพื่อให้ระยะเราตีไป เพื่อให้ช็อตสองอ่ะมันจะเคลียร์มันจะไม่ติดต้นไม้ต้นนี้ ก็พยายามเล็งขวาของต้นไม้นิดนึงไปเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ช็อตแรกได้มาถือว่าโอเคมากครับ เพราะว่าลูกค่อนข้าง
Carry เท่าไหร่
ตกมาไกล carry นะสัก สองร้อยหกสิบแต่ว่ามันชนเนินพอดีมันเลยวิ่งมาถึงนี่นี่ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบ ได้
อืม
แล้วทีนี้มันจะเหลือระยะประมาณสองร้อยสามสิบหลาโดยที่จะต้องตีถึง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 กรีนอ่ะ แต่ว่าอุปสรรคมันเยอะมากเลย ถ้า ด้านหน้าเนี่ยจะมีทรายประมาณสองบ่อ ด้านหลังก็มีอีกบ่อหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราไม่ได้แม่นระยะอะไรขนาดนั้น เราอาจจะตีวางไปในระยะที่เราที่เราแม่นกว่านี้อย่างเงี้ยอย่างเช่น ทางขวาเนี่ย มันมีพื้นที่เยอะเลยนะตีสักร้อยห้าสิบ หลาช็อตที่สองแล้วช็อตที่สามก็ตีสักห้าสิบหกสิบหลาอะไรเงี้ย เออ ก็เลือกแผนสองดีกว่า safe กว่า
หลุมนี้เท่าไหร่ดี
หลุมนี้เท่าไหร่ดีนี่คือ
เบอร์ดี้
อืม ต้องได้แล้วล่ะ
อืม
ขอนี้กาแฟก่อนดีกว่า
อะไรครับเนี่ย ใช้เหล็กเลยร้อยห้าสิบ
<laughs> เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กเก้าครับเหล็กเก้า เล็งเนินนี้ได้ไหมครับพี่นี่เนินทรายกลางนะ
ได้ค่ะ
ถือว่าวางได้ค่อนข้างโอเคแต่ อาจจะขวาไปนิดนึง
ถ้าเกิดมีเทคนิคไหมสำหรับคนที่มาแล้วแบบ อยากแก้ ช็อตนี้
ช็อตนี้อ่ะสำหรับเทคนิคก็พยายาม อ่าจุดเล็งที่ที่ผมเล็งก็คือเล็งตรงซ้ายตรงกลางเนี่ยตรงที่รถรถกอล์ฟวิ่งผ่านเนี่ย
อืม
แล้วพยายามอาจจะเล็งซ้ายของบ่อนั้นอีกหน่อยนึงเพราะว่าถ้าเราดูจาก slope เนี่ย slope มันค่อนข้างที่จะเป็น หลังมันจะสูงกว่าหน้าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าทำให้หลังสูงกว่าหน้ามันทำให้ลูกมันจะออกขวาได้ง่ายกว่า
ตีเสร็จไปฝึกไปฝึกเอวหน่อยนะตีเสร็จแล้วอะ
ครับผม
เอวไม่ค่อยดีค่ะ
เยี่ยม เอวไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ
เรียกเรียกเอวดิ
เฮ้ย แบบนี้เอ่อ พยายามอย่าตีให้เกินเจ็ดสิบหลาถ้าสั้นกว่าเจ็ดสิบหลาก็อาจจะได้เพราะว่า มันเป็นลอนลอนล่างกับลอนบน พยายามตีสักเจ็ดสิบอย่าเกินนี้โอเคครับ สวยมากครับช็อตนี้ ได้อย่างที่ใจหวัง
ระยะได้แต่
ซ้ายไปนิดแต่ดีนะ
อืม
เฮ้ย
น้อยไป
เยี่ยม ตรงนี้ออกพาได้ ตามที่เราวางแผนไว้ก็คือตีสามช็อตขึ้นมา on ในระยะที่เรา คาดหวัง ไปดูหลุมหน้ากันว่าเรายังจะได้ตามแผนที่เราต้องการอยู่หรือเปล่า ไปครับผม หลุมนี้ครับเป็นเป็นหลุมที่หกกันแล้วเนาะหลุมนี้ระยะสามร้อยแปดสิบสองหลา โดยที่จุดเล็งจะอยู่ที่ ตั้งแต่หมุด สีขาวกลางสนาม ขยับมาทางด้านซ้ายเนี่ยเราเล็งเราเล็งได้หมดเลยเนาะแล้วก็ทางขวาจะมีทรายอยู่ระยะประมาณสองร้อยถ้าคนตีระยะประมาณสักสองร้อย ห้าสิบเนี้ยต้องระวังหน่อยนึง ระวังตกทรายอะไรเงี้ย พยายามเล็งทางซ้ายไว้ เพื่อที่จะทำให้เราขึ้นช็อตต่อไปได้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย โดยมุมที่ปักก็ได้หมดเลย ตามความถนัดแต่ว่าถ้าเป็นผมก็คือทางขวาชอบทางขวาแล้วตี draw เข้ามาน่าจะ work กว่า ไปครับผมก็คือ
ดอคืออะไร
draw คือการตีแบบตามมุมก็คือคือนี้ลูกมันก็จะวนเข้ามาอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าถ้า fade ของคนตีขวาคือปุ๊บแล้วลูกมันจะออกไปทางขวา
อืม
มันจะสลับด้านกันสำหรับคนที่ตีทางซ้าย
เงียบ
อันนี้ระยะหกสิบหลาครับ โดยที่ตรงบริเวณธงมันจะเป็นแบบเหมือนหลังเต่าอะไรเงี้ย แล้วถ้าดูจาก slope มันน่าจะ slope จากซ้ายไปขวาเรา พยายามตกสักห้าสิบห้าหลาแล้วมันวิ่งเข้าไป ทางซ้ายขึ้นทางซ้ายแล้วมันวิ่งเข้าไป หาธง ห้าสิบห้าหลา
ใช้เหล็กใช้เหล็กนะ
ใช้เราหกสิบในการ chip feeling ก็ขึ้นอยู่กับคนตอนที่ซ้อมมาอะไรเงี้ย ห้าสิบห้าหลาครับไป เบาไปนิดนึงครับ แต่ feeling ในการชิปตอนนั้นมันได้นะ แต่หน้ามันเร็วไปหน่อย
อืม
ตรงนี้ครับ ใจยังไม่นิ่งพอ เอาใหม่เอาใหม่ นิดเดียว
มาคะมาเลยค่ะ
โอเคครับ หลุมนี้หลุม มาถึงหลุมที่เจ็ดกันแล้วระยะสามร้อยสามสิบเก้าหลาเป็นพาสี่พาสี่สั้นค่อนข้างสั้น แต่ว่า สั้นก็ไม่ได้แปลว่าง่ายเพราะว่าดูจากทรายที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย มีตั้งแต่ระยะสองร้อยห้าสิบเป็นต้นไปนี่มีหมดเลยทราย ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องเล็งทางด้านซ้าย เป็นแฟร์เวย์แฟร์เวย์ด้านบน ก็คือเล็งแนวถนนนั่นแหละ เพื่อให้ลูกเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหากรีน พยายามเล็งซ้ายเนี่ยตรงที่รถมาไว้ สวยงามมาก
นั่นเราเล็งลูกนายนู่นนะคะหัวของลูกนายนิดนึง
เบานิดนึงครับ สองหลุมแล้วครับ
ใจอยู่ไหน
เกือบไม่ save แล้วครับ ใจนี่ลงไปอยู่นู่นนะครับลงไปใต้ดินสามกิโลครับ แต่ตุ่มน้อยไป วันนี้ครับกำลังคิดอยู่ครับว่า จะตีระยะเท่าไหร่ดีนี่คือตาม score scorecard เขียนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ จาก แท่นสีเหลือง แต่ว่ามันจะมีลม มาปะทะค่อนข้างที่แรงอยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะวางแผนให้สักบวกไปสักอีกสิบหลาเงี้ย สักร้อยหกสิบ ถ้าร้อยหกสิบปุ๊บเราก็จะเคลียร์ น้ำแล้วเอาไปตีอ่อนได้
นายเราตีหมุดเหลืองนี่ค่ะ
หลุมนี้ช็อตที่ตีเหล็กออกจากออกจาก tee off มาไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวยังไม่นิ่งอ่ะ สติยังยังหายอยู่ เอาใหม่ตรงนี้ หลุมเก้าระยะ สี่ร้อยสิบเก้า หลา จากหมุดสีเหลือง โดยที่หลุมเนี้ยมันมีอุปสรรคอยู่ซ้ายแรกเนี่ย ถ้าจะข้ามซ้ายต้องตีสักสองร้อยสามสิบ ตรงกลางมีต้นไม้ขวางแล้วก็ทางขวา ถ้าถ้าถึงซ้ายก็ประมาณสักสองร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยก็ถึงแล้ว โดยที่ถ้ามุติท่านตีออกขวามันก็ มันจะบีบเรานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่ตีระยะเกินไอ้สองร้อยสามสิบนี้ได้เนี่ย ก็แนะนำให้ตีข้ามไปเลย เดี๋ยวไปดูกันเราจะข้ามไหมไอ้สองร้อยสามสิบเนี่ย ลูกเนี้ยมันเฟดออกไปหน่อยนึง มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ถ้าที่ต้องการต้องออกซ้ายต้นไม้
ดอเข้าอืม
ใช่ แต่นี่ออกขวาไป แต่ก็อยู่ในระยะที่โอเคอยู่
แต่ดีที่ข้ามต้นไม้ ดีที่ข้ามต้นไม้
ใช่ครับ ไปครับผม เย้
จับกิฟด้วย เอ้ย จับหมวกด้วย ขอบคุณด้วย
ได้
ก็คือทำไม มันเป็นอะไร
ลูกนี้ตีได้ตามแผนที่เราต้องการเลย ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลา ข้ามอุปสรรคไปเลย
อืม อืม
แล้วค่อยพัดกลับมา
โอเค
ดีครับ ไปต่อ ได้พาคือแล้วครับ จากที่เราได้ทริปเปิลไป
อืม
ตรงนี้ก็ได้ตามที่วางแผนไว้ทุกอย่าง ตีให้มันข้ามอุปสรรคก่อน ข้ามทรายมาก่อน
อืม
แล้วก็เก็บพาให้ได้สองพัด ดีเยี่ยมครับผม
อืม
เราต้องวางแผนครับ